ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม
Isuzu V-Cross 4x4 คันนี้นะครับทะยานต่อให้โลกตาม ทางลุยไม่เคยพลาด ทางเรียบต้องบอกยกนิ้วให้ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ไหน อย่าลืมตามติดไปกับรายการครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมขุมพลังของ New Isuzu V-Cross 4x4 Magic Eye กันสำหรับเครื่องยนต์ Isuzu 3.0 DDI Blue Power นะครับ รุ่น 4J03 TCX พร้อมระบบเทอร์โบแปรผัน แรงจัดตั้งแต่รอบต่ำ ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ทนทานและประหยัดน้ำมัน ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ถ่ายทอดจังหวะการเปลี่ยนเกียร์แบบนุ่มนวลและราบลื่น โหมดการขับขี่แบบสปอร์ต Revtronic นะครับ สามารถเลือกเปลี่ยนเกียร์ได้แบบเกียร์ธรรมดาอย่างแม่นยำ และตอบสนองได้รวดเร็ว ระบบ Terrain Command นะครับทำงานได้อย่างฉับไวแม่นยำ สวิตช์เปลี่ยนการขับเคลื่อนจาก 2 ล้อเป็น 4 ล้อนะครับ เลือกการใช้งานให้เหมาะกับทุกสภาพถนนทั้ง 2 High 4 High และ 4 Low และคันนี้นะครับยังสามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง 800 มิลลิเมตร สำหรับการได้ขับเจ้า New Isuzu V-Cross 4x4 Magic Eye คันนี้ วันนี้ผมก็ต้องขอเดินทางไปวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่าวัดโสธรเป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองมานาน และหลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินเรื่องราวของหลวงพ่อโสธรหรือหลวงพ่อพุทธโสธรควบคู่กัน เป็นที่เลื่องลือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ผู้คนที่ไปกราบไหว้ครับล้วนสำเร็จสมหวังดั่งตั้งใจ วัดโสธรนะครับคาดว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่ก่อนใช้ชื่อว่าวัดหงส์เพราะมีเสาหงส์อยู่ในวัดเป็นเสาสูงมียอดตัวหงส์อยู่บนปลายเสา ต่อมาหงส์บนยอดเสาหักตกลงมาเหลือแต่เสา และมีผู้เอาธงขึ้นไปแขวนแทน จึงได้ชื่อว่าวัดเสาธง ครั้นเมื่อเสาธงหักเป็นสองท่อนนะครับ จึงเรียกชื่อใหม่ว่าวัดเสาธงธรส่วนชื่อวัดโสธรอันมีความหมายว่าบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์เรียกตามพระนามของพุทธโสธรหรือหลวงพ่อโสธรพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งได้มาประดิษฐานในวัดนี้นั่นเองสำหรับหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับได้แสดงปาฏิหาริย์ลอยน้ำมา และมีผู้อัญเชิญมาประดิษฐานณวัดแห่งนี้ เป็นพระพุทธรูปหล่อสำริดปางสมาธิหน้าตักกว้างศอกเศษ มีรูปทรงสวยงามเป็นอย่างยิ่ง แต่ด้วยความสวยงามนั่นเองครับมีผู้เกรงว่าจะเป็นภัย จึงได้สร้างพระพุทธรูปปูนปั้นขึ้นมาที่มีขนาดใหญ่กว่า แล้วเอาองค์จริงของหลวงพ่อโสธรประดิษฐานไว้ข้างใน ไม่ให้ใครเห็นจนถึงทุกวันนี้
ที่นี่คือประเทศไทย ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ บ้านอันสวยงาม แต่ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้ว ปัจจุบันเรากำลังได้เผชิญกับปัญหาโลกร้อน โลกรวน เราจะส่งต่ออะไรให้คนรุ่นต่อไป PEA มุ่งสู่ Carbon Neutrality เพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อส่งต่ออนาคตที่น่าอยู่ของทุกคน
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร มาสด้า2ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
New Nissan Almera มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ New Nissan Almera แรงจริงจัดให้ Yes Nissan.
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล MG สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New MG VS HEV เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ที่นี่คือประเทศไทย ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ บ้านอันสวยงาม แต่ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้ว ปัจจุบันเรากำลังได้เผชิญกับปัญหาโลกร้อน โลกรวน เราจะส่งต่ออะไรให้คนรุ่นต่อไป PEA มุ่งสู่ Carbon Neutrality เพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อส่งต่ออนาคตที่น่าอยู่ของทุกคน
พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Hardtech Power You Up New Suzuki Swift.
เรนาโซมอเตอร์เผยโฉม Lamborghini Revuelto รถยนต์ซูเปอร์สปอร์ตปลั๊กอินไฮบริดเครื่องยนต์ V12 สมรรถนะสูงรุ่นแรกของแบรนด์ เฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีแห่งค่ายกระทิงดุ Lamborghini Revuelto สร้างมาตรฐานใหม่ทั้งในด้านสมรรถนะ ภาพลักษณ์แนวสปอร์ต และประสบการณ์การขับขี่สุดเร้าใจ มอบพละกำลังมากถึง 1,015 แรงม้า ระบบส่งกำลัง ประสานพลังของขุมพลังแรงสูง ทั้งจากเครื่องยนต์สันดาปรุ่นใหม่ที่มีค่ากำลังจำเพาะถึง 128 แรงม้าต่อลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Axial Flux Motor ด้านหน้า 2 ตัว ซึ่งมอบอัตราส่วนน้ำหนักต่อแรงม้าที่ดีเยี่ยม รวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Radial Flux Electric Motor อีก 1 ตัว ซึ่งติดตั้งด้านบนชุดเกียร์ Double Clutch 8 สปีดดีไซน์ใหม่ ซึ่งเปิดตัวเป็นครั้งแรกในรถยนต์ Lamborghini 12 สูบรุ่นนี้ โดยมอเตอร์ไฟฟ้าทั้ง 3 ตัว ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนกำลังสูง 4,500 วัตต์ต่อกิโลกรัม สามารถรองรับโหมดการขับขี่แบบไฟฟ้า 100%มีอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา 2.5 วินาที โดยมีความเร็วสูงสุดที่ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การปรากฏตัวของ Revuelto เสมือน Lamborghini ได้เปิดตัวยานอวกาศรุ่นใหม่ โดยการนำเสนอการออกแบบใหม่ เพื่อรับมือความท้าทายในการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า โดยการดีไซน์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอุตสาหกรรมการบิน ซึ่งมีคาแรคเตอร์เฉพาะตัวจากโครงสร้าง 2 เส้นสายหลักที่พาดผ่านจากด้านหน้าโอบล้อมห้องโดยสารและเครื่องยนต์ และลู่ลงสู่ชุดท่อไอเสียทรงหกเหลี่ยมส่วนท้ายอย่างสง่างาม หลังคารถได้รับการออกแบบให้มีความโค้งเหนือศีรษะมากขึ้น ซึ่งมอบทั้งสุนทรียศาสตร์และฟังก์ชันด้านอากาศพลศาสตร์ที่ดีเยี่ยม ห้องโดยสารนำเสนอความโดดเด่นจากการใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ ทั้งส่วนแผงหน้าปัด ช่องแอร์รูปหกเหลี่ยม รวมถึงกรอบแผงหน้าปัดและช่องแอร์กลาง งานหุ้มเบาะผสานการใช้หนังเนื้อละเอียด เข้ากับวัสดุสิ่งทอน้ำหนักเบาพิเศษ CorsaTec ในผ้าไมโครไฟเบอร์ของ Dinamica ซึ่งเป็นโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลด้วยกระบวนการผลิตแบบน้ำ ลูกค้ายังสามารถตกแต่งห้องโดยสารได้ตามต้องการ โดยเลือกผสมทั้งวัสดุหนังและ CorsaTec หรือเลือกวัสดุที่ต้องการเพียงอย่างเดียว ซึ่งมีให้เลือกมากถึง 70 เฉดสี พร้อมราคาเริ่มต้น 47,490,000 บาท BMW ประเทศไทย เปิดตัวรถยนต์ 2 รุ่นใหม่ล่าสุดกับ BMW X1 sDrive 20i M Sport และ BMW X1 sDrive 20i X-Line ใหม่ โดยรถยนต์ SAV ทั้ง 2 รุ่นนี้จะเข้ามาสร้างนิยามใหม่แห่งประสบการณ์การขับขี่สำหรับสาวก BMW ทั้ง 2 รุ่นขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์พลังเบนซิน 4 สูบ พร้อมเทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo ให้พละกำลังสูงสุด 204 แรงม้าที่ 5,000 ถึง 6,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ 300 นิวตันเมตรที่ 1,450 ถึง 4,500 รอบต่อนาที โดยสามารถเร่งความเร็วจากหยุดนิ่งถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 7.6 วินาที ก่อนพุ่งทะยานสู่ความเร็วสูงสุดที่ 236 กิโลเมตรต่อชั่วโมง BMW X1 sDrive 20i M Sport ยังโดดเด่นด้วยเทคโนโลยีการขับเคลื่อน มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะแบบ Steptronic พร้อมคลัตช์คู่ และเกียร์ Shift Paddle ในขณะที่ BMW X1 sDrive 20i X-Line มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะแบบ Steptronic พร้อมคลัตช์คู่ ทั้ง 2 รุ่นเหนือกว่าด้วยการผสมผสานคุณสมบัติขั้นสูงมากมาย เช่น ระบบ BMW Heads Up Display ที่มอบประสบการณ์การขับขี่เหนือระดับ BMW X1 sDrive 20i M Sport ใหม่ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport ด้วยล้ออัลลอย M ขนาด 19 นิ้ว ลาย Double Spoke แบบสลับสีราวหลังคาดีไซน์ M สีดำเงา และภายนอกตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา ตอกย้ำแบบฉบับ M Sport ส่วน BMW X1 sDrive 20i X-Line ใหม่ เน้นบุคลิกทะมัดทะแมงด้วยชุดแต่งภายนอก X-Line โดดเด่นด้วยราวหลังคาแบบอลูมิเนียม satinate และภายนอกตกแต่งด้วยชุดแต่งซาตินอลูมิเนียม ให้การผสมผสานระหว่างรูปลักษณ์ที่โดดเด่น และการใช้งานได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ BMW X1 sDrive 20i M Sport ใหม่ ให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนใคร ตามแบบฉบับรถยนต์หรู ด้วยพวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ M หลังคาภายในดีไซน์ M สีอันทราไซต์และภายในตกแต่งด้วยอลูมิเนียมลายเมชเชเฟกส่วน BMW X1 sDrive 20i X ลายใหม่ ตกแต่งด้วยไม้ลายยูคาลิปตัสแบบด้าน ให้บรรยากาศที่ปราณีตหรูหราตอกย้ำถึงคุณลักษณะระดับพรีเมียมที่ฝังลึกอยู่ในตัวรถ อรุณพัฒน์และ CATL บรรลุข้อตกลงทางธุรกิจร่วมกัน ทุ่มทุนกว่า 3,600 ล้านบาท จัดตั้งโรงงานประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ Cell to Pack ในประเทศไทย พร้อมเดินหน้าผลิตแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าทุกประเภท ด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง โดยโรงงานดังกล่าว จะพร้อมเดินสายการผลิตภายในปี 2024 ด้วยกำลังการผลิต 6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป็นบริษัทที่ถือหุ้นของอรุณพัฒน์ 100% และมีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ อาทิสถานีบริการน้ำมันกว่า 2,200 แห่งทั่วประเทศ และศูนย์บริการยานยนต์ภายในสถานีบริการน้ำมัน โดยร่วมมือกับสตาร์ทอัพเพื่อลงทุนในธุรกิจใหม่ เพื่อสนับสนุน mobility และไลฟ์สไตล์ในอนาคต ความร่วมมือในการจัดตั้งโรงงานประกอบแบตเตอรี่ CTP นี้ ถือเป็นก้าวแรกของความร่วมมือระหว่างอรุณพัฒน์กับ CATL ซึ่งนอกจากจะช่วยเสริมสร้างด้านการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของกลุ่มอรุณพัฒน์แล้ว อรุณพัฒน์ยังจะทำงานกับ CATL อย่างใกล้ชิด เพื่อสนับสนุนนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอนของประเทศไทย โตโยต้ารถยนต์ในฝัน โครงการประกวดวาดภาพระบายสีระดับโลก จัดขึ้นภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความสามารถของเยาวชนไทย ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ นายสุภกร รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ กล่าวในพิธีมอบรางวัลว่า Toyota Dream Car Art Contest เป็นอีกหนึ่งโครงการที่โตโยต้าให้ความสำคัญ ตลอดระยะเวลา 12 ปี เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้มีโอกาสในการแสดงความคิดสร้างสรรค์ ผ่านการใช้ศิลปะเป็นสื่อกลางในการวาดภาพระบายสี ภายใต้หัวข้อรถยนต์ในฝัน ผลงานชนะเลิศของน้องๆแต่ละรุ่นมีดังนี้ รุ่นระดับอายุไม่เกิน 7 ปี เด็กหญิงจีรพิญญาเหล็กก้า โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ ผลงานชื่อ รถ รัก โลก รุ่นระดับอายุ 8-11 ปี เด็กชายกันตพัฒน์พันป้อม โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ ผลงานชื่อ รถดอกหญ้าพลังงานลม แดนดีไลออน และรุ่นระดับอายุ 12-15 ปี เด็กหญิงพรศินีชูหนู โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา ผลงานชื่อ Ocean Hope MG คว้ารางวัล Number One Brand Thailand 2023 หมวดรถไฟฟ้า 2 ปีซ้อน ตอกย้ำการเป็นผู้นำยานยนต์ไฟฟ้าของไทย นายพงศักดิ์เลิศฤดีวัฒนวงศ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า ปี 2023 นอกจากจะครบรอบ 10 ปีในการดำเนินธุรกิจของ MG ในประเทศไทยแล้วยังถือว่าเป็นวาระครบรอบ 4 ปีที่ MG เข้ามาเปิดตลาดและทำให้รถไฟฟ้าเติบโตอย่างก้าวกระโดด สร้างจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ ยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ลามิน่าฟิล์ม ตอกย้ำความเป็นแบรนด์ฟิล์มกรองแสงรถยนต์ และอาคารยอดนิยมอันดับหนึ่ง ได้รับรางวัล Number One Brand Thailand 2023 สะท้อนความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากผู้บริโภค ต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 โดยนางสาวจันทภาสายสมร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารรับรางวัลดังกล่าว Mercedes-Benz ได้รับ 4 รางวัลอันทรงเกียรติจากเวทีด้านนวัตกรรมยานยนต์ระดับโลก ประจำปี 2023 ซึ่งประกอบไปด้วยรางวัล Most Innovative Premium Brand รางวัล Most Innovative Premium Brand Electric Mobility และรางวัล Most Innovative Premium Brand Interface and Connectivity รวมไปถึงการคว้ารางวัล Most Innovative Model สำหรับรถซาลูนพลังงานไฟฟ้า EQE โดยได้รับเกียรติจากตัวแทนบริษัท PricewaterhouseCoopers
ตัวตนใหม่ ที่จะปฏิวัติทุกสิ่งที่เคยเชื่อ เคยเชื่อว่าไม่มีทางไปถึง เคยเชื่อว่าต้องยอมแพ้ เคยเชื่อว่าอันตราย The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อเปลี่ยนชีวิตให้ดีกว่า All New Mitsubishi Triton.
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้า2ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive. หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
New Nissan Almera มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ New Nissan Almera แรงจริงจัดให้ Yes Nissan.
ทะยานต่อให้โลกต่าง New Isuzu D-Max Magic Eyes.
ที่นี่คือประเทศไทย ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ บ้านอันสวยงาม แต่ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้ว ปัจจุบันเรากำลังได้เผชิญกับปัญหาโลกร้อน โลกรวน เราจะส่งต่ออะไรให้คนรุ่นต่อไป PEA มุ่งสู่ Carbon Neutrality เพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อส่งต่ออนาคตที่น่าอยู่ของทุกคน
New Mitsubishi Xpander Cross.
Mitsubishi Motors.
มาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์สมรรถนะของดุดันไม่เกรงใจใครกับ Ford Raptor ทั้ง 2 รุ่นครับ ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 และเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 กับสนามด้านหลังครับ จะสนุกและสมรรถนะของ Raptor คันนี้จะดุดันแค่ไหน เดี๋ยวตามติดไปกับรายการครับ
หลังจากที่ได้รับฟังบรรยายข้อมูลของสถานีในการขับขี่ออฟโรดเราไปลุยกับเจ้า Ford Ranger Raptor ทั้ง 2 รุ่นกันเลยครับ ช่วงแรกนี้เราขับตัวเบนซินเครื่องยนต์ 3.0 กันก่อนนะครับ สถานีแรกครับเป็นการขึ้นลงเนินชันแบบเบาๆ ต้องบอกว่าแบบ warm up ครับ องศาของความลาดชันเนี่ยประมาณ 21 องศานะฮะจะทำให้เราได้คุ้นเคยกับเจ้า Raptor โดยสถานีนี้นะครับใช้เกียร์ four low ครับพร้อมกับการใช้กล้อง 360 องศาในสถานะออฟโรดฮะ station นี้ก็ต้องใช้ความชัดเจนของการดูกล้องเป็นหลักครับเพราะว่าเวลาเราขึ้นเนินไปเนี่ยเรามองเห็นแต่ฟ้านะฮะเราจะมองไม่เห็นถนนที่เราวิ่งครับเราเลยใช้กล้อง 360 แค่นี้เองฮะเราก็ผ่าน station แรกไปแบบสบายๆสำหรับสถานีที่ 2 ครับ เป็นการเพิ่มฟีเจอร์การควบคุมความเร็วนั่นคือ Trail Control นะฮะต้องบอกเลยครับว่ามีใน Ford Ranger Raptor เพียงรุ่นเดียวในตลาดรถกระบะเมืองไทยครับ ระบบนี้ฮะจะช่วยควบคุมความเร็วในขณะขับขี่บนเส้นทางออฟโรดเราเพียงแค่ควบคุมพวงมาลัยเท่านั้นเอง มันก็จะสามารถผ่านเส้นทางการขับขี่อันท้าทายในระหว่างขึ้นและลงเนินชันไปได้อย่างง่ายดายครับ สำหรับ station ที่ 3 ครับ เป็นการขับผ่านสะพานแคบๆฮะที่ทางวิ่งเนี่ยพอดีกับตัวล้อของเจ้า Raptor เราใช้กล้อง 360 องศาฮะพร้อมกับ guideline หน้าจอออฟโรดฮะที่เราจะมองเห็นเส้นแนวล้อช่วยกะระยะและเพิ่มความมั่นใจให้ผมในการขับผ่านอุปสรรคในสถานีนี้ไปได้สำหรับสถานีที่ 4 ครับเป็นการไต่เนินหินนะด้วยการใช้โหมดหินหรือโหมดล็อกครับและเปิด diff lock ไฟฟ้าหน้าและหลังเพราะว่าสถานีนี้ฮะเราจะไต่เนินชันครับที่มีหลุมหินทางหินนะก็เหมือนหลุมสลับครับในเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 นะครับที่มี diff lock หน้าและหลังเราควบคุมการทรงตัวของรถให้ไต่เนินและผ่านอุปสรรคแบบเดินเบาครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยสถานีนี้ล้อมันก็จะสลับไปสลับมาครับแค่เดินเบาแค่นั้นเองครับก็ผ่านอุปสรรคไปได้ สำหรับสถานีที่ 5 นะครับ ต้องบอกเลยว่าเรารอสถานีนี้จริงๆ เป็นการพิสูจน์ความเป็นสุดยอดของรถออฟโรดสมรรถนะสูง ด้วยการขับขี่ในโหมดบาฮาพร้อมใช้เกียร์ 4 High ครับในการขับเคลื่อนกับความเร็วที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับผ่านเนินกระโดดติดต่อกันถึง 3 เนิน ต้องบอกว่าดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับ สถานีนี้